สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาดูนะคะว่าช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาเราไปทำอะไรมาค่ะ พาเขาไปเก็บเห็ดและผลไม้ในป่ากับเพื่อนๆของเราอีก2คนนะคะ ในขณะที่เราเข้าป่ากันนะคะ เราก็ไปเจอลิงง่อนค่ะเพื่อนๆ ลิงง่อนเนี่ยอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าแครนเบอร์รี่นะคะ ภาษาอังกฤษ ลูกที่เป็นสีเขียวๆนี่คือลูกยังอ่อนอยู่นะคะ พอเริ่มหามเขาจะเป็นออกสีชมพูแล้วก็สีแดงนะคะ สีแดงสด เนี่ยค่ะ ป่านี้มีลิงง่อนเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็มีบลูเบอร์รี่ด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีเห็ดด้วยนะคะ พวกเราก็หาเก็บเห็ดกันนะคะ เห็ดแต่ละชนิดนะคะ เพื่อนเรานะคะจะรู้ว่าอันไหนกินได้และกินไม่ได้นะคะ เราไม่ได้มีความชำนาญเรื่องเก็บเห็ดนะคะ แต่เราเป็นคนชอบเก็บรูปภาพ แล้วก็เป็นคนชอบเอาอาหารไปทานในป่านะคะ ไปปิกนิก เราเป็นคนทำขนมจีน แล้วก็เอาอะไรไปทานกันกับเพื่อนๆในป่านะคะ มีความสุขมากเลยนะคะ ในช่วงเวลานั้นนะคะ อาจจะเป็นเวลาที่สั้นสำหรับพวกเรา แต่ในครั้งนั้นที่พวกเราไปกันนะคะ พวกเรามีความสุขมากนะคะ 5 ชั่วโมงเราอยู่ในป่ากัน 4 คนนะคะ พวกเราก็ปีนเขากันค่ะ แล้วก็พวกเราก็เดินป่าถ่ายรูปธรรมชาตินะคะ ในป่าสวยงามมากค่ะเพื่อนๆ ป่านี้ไม่ค่อยรกนะ ก็จะมีเสียงนกร้อง แล้วก็เสียงพวกเรา4คนเองค่ะ ตะโกนโหวกเวกโวยวายเรียกกันไปเก็บเห็ดนะคะ มันมีความสุขมากเลยนะคะ ช่วงหน้าร้อน มันเป็นอะไรที่บอกไม่ถูกค่ะ คือเราได้รับทั้งแสงแดด เราได้เห็นสิ่งที่สวยงาม มันทำให้เรามีความสุขและมีกำลังใจค่ะ ในช่วงเวลาที่พวกเราไปกันนะคะ เราก็เก็บภาพไว้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วเราก็ออกมาดูในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้เป็นอะไรที่มืดเร็วมากนะคะ บ่าย3โมงนี่เริ่มมืดแล้วนะ มืดเหมือนประมาณเที่ยงคืนไปเลยอะ <laughs> แต่ก็นะคะ การอยู่ที่เมืองนอกมันไม่ได้มีอะไรที่ perfect ทุกอย่างหรอก แต่เราก็ต้องพยายามมองบวก มองบวก คิดบวก คือบอกตัวเองอะค่ะ ให้เรารู้จักมองอะไรในแง่ดี เราก็จะอยู่ได้นะคะ มันเป็นอะไรที่พูดยากนะคะ แต่ว่าเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ การที่เรามานั่งดูภาพเก่าๆเดิมๆนะคะ มันทำให้เราย้อนนึกถึงในช่วงนั้นที่เราทำอะไรมา เราผ่านอะไรมา มันก็เป็นความสุขทางใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ คนเรานะคะไม่ได้สวยงามทุกอย่างนะคะ แต่อยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะมองนะคะ เลือกที่จะมองอะไร เลือกที่จะอยู่ใกล้สิ่งไหนเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเรามองหาแต่สิ่งที่มีตำหนิ ชีวิตเราก็คงจะมีแต่ตำหนินะคะ ไม่มีใคร perfect ในทุกๆอย่างนะคะ ความ perfect อยู่ที่ใจเราคิด บางครั้งมันก็มีบ้างนะคะ ในแต่ละวันคนเราต้องเจอกับปัญหาอะไรมากมาย มันหลีกหนีไม่พ้นจริงๆค่ะเรื่องพวกนี้นะคะ แต่เราก็ต้องทำใจยอมรับอยู่ให้ได้กับสิ่งที่เราเลือกนะคะ และสิ่งที่เราเป็นนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะคะ เหมือนเปรี้ยวเช่นกันนะคะ เปรี้ยวเองก็มีทั้งความสุขและความทุกข์ คิดถึงบ้าน อยากเจอหน้าญาติพี่น้องพ่อแม่นะคะ อยากได้ไออุ่น อยากได้ความรู้สึกต่างๆที่เราห่างหายมานานนะคะ แต่เราก็ทำใจค่ะ <laughs> แล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่เราเลือก และก็สู้ต่อไปนะคะ หวังว่าวิดีโอนี้ที่เปรี้ยวเก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆ หวังว่าคงจะเป็นกำลังใจที่ดีให้เพื่อนๆนะคะ นี่คืออาหารที่เราเตรียมไปปิกนิกกันนะคะ ในช่วงที่เวลาเราเข้าป่าไปเก็บเห็ด เห็นไหมคะว่าน่าทานแค่ไหน อันนี้ขนมจีนฝีมือน้องเปรี้ยวเองนะคะ แล้วก็นี่คือแฮมเบอร์เกอร์มังสวิรัติค่ะ นี่แหละค่ะ ในช่วงหน้าร้อนพวกเราก็นั่งทานกันในป่าแบบนี้เลยนะคะ อร่อยมากๆ และก็มีความสุขมากๆ ความสุขอยู่กับเราได้ไม่นาน ความทุกข์ก็เช่นกันค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขและนอนหลับฝันดีนะคะ สู้ๆค่ะทุกคน บายค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ